กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame วันนี้ก็มีทิปดีๆมาฝากนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็ตอนแรกผมก็ฟาร์มแบบนี้แหละนะวิธีการฟาร์มย่อย rune อีเทอร์ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะไปอัพ rune ของเราให้ไวที่สุดนะสำหรับผู้เล่นใหม่บางคนก็ยังไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะก็เลยมาทำคลิปดีกว่าว่าคนที่เล่นใหม่ๆจะมาดูคลิปก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะเวลา สมมุติเรามี rune อยู่แล้ว แต่เนี้ยเราต้องการฟาร์มด่าน rune อีเทอร์เรามาย่อย rune อีเทอร์ให้ไวๆเพื่อที่จะไปอัพ rune อีเทอร์ที่เราต้องการให้ไวที่สุดทำยังไงนะฮะ หนึ่งเลยมันอาจจะเปลือง energy แต่ไงก็ต้องทำเพราะว่าเพื่อความไวอะนะครับผมนะ ใครยังไม่ได้รับของก็รับวันนี้ login ได้50นะฮะแล้วก็ วิธีฟาร์มนะฮะฟาร์ม rune ชั้นอะไรถึงให้ไวที่สุด ฟาร์ม rune แล้วก็ใช้ตัวอะไรในการฟาร์มนะฮะมาดูเลยนะว่า วิธีการฟาร์ม rune ฟาร์ม rune ปกติเราจะฟาร์ม rune ชั้น 4 ใช่ไหมครับผม จะได้หาของไปด้วยนะฮะแต่มันช้านะฮะส่วนใหญ่จะฟาร์มชั้น 4 กับชั้น 6 นะฮะเมื่อวานผมก็ฟาร์มชั้น 6 ก็ตกมาเยอะอยู่นะ rune 6 ดาวกับ 5 ดาวนะฮะ แต่ว่าถ้าเราจะย่อย rune ฟาร์มชั้นที่ย่อย rune ให้ไวที่สุดคือผมจะใช้ชั้น 2 นะฮะกับชั้น 4 หรือไม่ก็ชั้น 3 นะฮะแต่ถ้าสำหรับมือใหม่ ใช้ชั้น 2 ก็พอนะเพื่อที่จะฟาร์มให้ไวที่สุดนะฮะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูด้วยนะฮะส่วนใช้ตัวอะไรคือถ้าชั้น 2 ผมจะใช้ตัวลิงน้ำนะฮะตัวเดียวโดดๆเลยนะครับผม ลิงน้ำก็ อัพให้มันเป็นแบบว่า cooldown 2อ่ะแต่ลิงน้ำนี่ผมอัพเต็มแล้วไง นะผม มีประโยชน์ในการฟาร์ม ด่าน เขาเรียกว่า สมมติมันมีภารกิจกิจกรรมเนี่ยแจกเงินนะ5 โมงเช้ากับ5 โมงเย็นเนาะก็ใช้ลิงนี่แหละฟาร์มด่านนะครับผมตัวเดียวก็ไวครับแป๊บเดียวก็ฟาร์มได้สบายแล้วนะครับผม มาดูว่ามันไวขนาดไหนนะฮะแต่ละด่านนี่ฮะ มันจะเร็วมากแล้วก็จะย่อย rune ได้เร็วมากครับผมนะ นี่นะฮะ ไม่ต้องมีผู้ช่วยนะครับผม หนึ่งตาก็เสร็จไปแล้วนะไม่ถึง1 นาทีนะผมนะ ฟาร์มไปเลยต่อเนื่องนะผม ซึ่งถ้าคนที่หา rune ฟาร์มชั้น 4 พอหา rune ได้แล้วตอนนี้อยากจะย่อยอีเทอร์ rune ฟาร์มเร็วๆย่อยเร็วๆเพื่อที่จะไปอัพ rune 4 ดาวของเราให้มันตัน15เร็วๆก็มาฟาร์มชั้น 2นี่นะผมแล้วก็ใช้ตัวลิงน้ำนะฮะ มันจะไวมากนะผมแป๊บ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 เนี่ยก็จบ turn แล้วนะครับผม เห็นไหมครับ แป๊บเดียวนะฮะจับเวลาดูได้เลยนะฮะจับเวลาดูได้เลยนะไม่ถึง1 นาทีนะผมนะ แต่ว่าถ้าไม่มีลิงน้ำ Roller Bar ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเร็วไหม แต่ว่าลิงน้ำมันเป็น skill หมู่2 skill นะผม แล้ว cooldown นะฮะ อัพเต็มแล้วหรือว่าอัพแค่เลเวล4นะฮะ cooldown มันจะแค่2 turn ตรงนี้นะฮะ ใช้ mana 2 turn นะผม แต่ cooldown ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ว่า mana ใช้2 turn แน่นอนนะฮะ ภายใน1 นาทีเราก็จะ ฟาร์มได้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูนะ อันนี้54อยู่แล้วนะฮะ อันนี้54 นาทีถ้าเป็น55 นาทีก็จะเป็น1 นาทีนะผม ตาแต่ละตานี้ไม่ถึง1 นาทีนะฮะ นี่ครับผม ลองจับเวลาดูนะครับผม1 นาทีได้กี่เท่าไหร่นะฮะแต่อันนี้ลิงปลดหมดนะฮะ เหลือปลุกพลังนะฮะตอนนี้ผมยังหา <laughs> หินปลุกพลังให้มันไม่ได้นะอีกก้อนเดียวเองนะสีส้มนะผม นี่ครับผม ภายใน1 นาทีได้โอ้หลายรอบมากนะผม ไวนะไวมากๆเลยนะฮะ อันนี้ก็เผลอแป๊บเดียวก็ไปเนี่ยตาที่6แล้วนะฮะ คือเรา ไปทำอะไรก็ได้ประมาณ5 นาทีครับผม5 นาทีกับ10 นาทีนั่นแหละผม เดี๋ยวมันก็จะเต็มแล้วนะฮะ แล้วก็จะไวมากแต่ว่ามันต้องแลกด้วยการใช้พลังงานเนาะ ว่าบางคนถ้าไม่คุ้มถ้าไม่ใช่ลักษณะการย่อย Ether rune ให้มันเร็ว ก็ฟาร์มชั้น4ปกติแต่ว่าพอได้ rune ชั้น4มาแล้วดีๆแล้วอยากจะอัพเร็วๆก็มาฟาร์มชั้น2นะผมนะ ว่าผมก็แนะนำทุกคนใน stream ให้ฟาร์มชั้น2หมดเลยนะฮะ มันจะย่อยไวนะฮะย่อยไวเอาไปอัพไว ไม่ต้องรอนานนะฮะไม่ต้องรอนานแบบว่า ฟาร์มชั้น4เลยยาวๆนะฮะแล้วค่อยมาย่อยทีละอันทีละอันก็ใช้เวลานานนะส่วนใหญ่เวลาผมจะเร่งอัพ rune Ether ไม่มีของอัพเพื่อจะผ่านด่านหอคอยผ่านด่านในเรื่องต่างๆนะฮะขาดอะไรยังไงขาดการบวกนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ผมก็จะมาฟาร์มตรงนี้แล้วผม รู้สึกว่ามันไวไวมากๆนะฮะเนี่ยแป๊บเดียวก็7แล้วนะผม7 turn แล้วนะฮะ เนี่ยผมโป๊ะเนี่ย ตานี้ก็ปูดเนี่ยอีก turn นึงก็ใช้ skill 1ตู้มเนี่ยไม่ตายนะฮะ โช ถ้าอยากเร็วกว่านี้ก็หาตัว Stealth Elf มันก็ได้ช่วยคู่กับลิงนะครับผม แต่ว่าของผมแค่นี้ก็พอแล้วผมพอใจในความไวของมันแล้วนะ ใช้ลิงตัวเดียวก็พอแล้วนะฮะ สำหรับชั้น 2 แล้วก็ใช้ Taskmaster ผู้หญิงนะฮะถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมว่า Taskmaster มันก็ยังไม่เก็บ stat ถึงครบหรอกครับผมเนี่ยเห็นไหม ลิงมันจะฟาร์มก่อนนะฮะฟาร์มก่อน Taskmaster นะฮะที่จะ ครบ 30 อีกนะผม ไวไหมครับผม นี่มาแล้วแป๊บเดียวก็ 9 แล้วนะฮะ เหมาะมากนะลิงเหมาะมากกับการฟาร์ม กิจกรรมต่างๆกิจกรรมหาเพชรกิจกรรมหาเงินนะฮะ คูณ 100% ทุกวันจนถึงวันที่ 31 นะฮะมกราคม แล้วก็ ฟาร์มด่าน challenge นะฮะ หรือจะเอาลิงไปฟาร์มชั้น 4 ก็ได้แล้วก็หาอีกตัวหนึ่งมาช่วยกันนะผม มันก็จะไวมากนะผม แป๊บๆ10 turn แล้วนะฮะ เนี่ยผมก็ทำแบบนี้นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าไม่มีลิงก็สามารถสนับสนุนเกมเขาได้นะแพ็คผู้เล่นใหม่ 29 บาทนะฮะ ซื้อลิงมา 29 บาทแล้วก็เอามา ปลดกุญแจนะสักนิดสักหน่อยอัพเลเวล 60 ก็ฟาร์มอย่างไวแล้วชั้น 2 นะผมนะ ปลดกุญแจลิงก็ไม่ยากหรอกแล้วก็สามารถเอาลิงอ่ะ เอาไปเล่นด่านหอคอยลอยฟ้าได้ด้วยนะฮะถ้าใครจะทำลิงไปเลยก็ได้นะเหมือนผมอ่ะ เอาไว้ฟาร์มทุกคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็น ด่านนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหอคอยแต่ละเดือนมันจะใช้ลิงช่วยในการฟาร์มไวๆชั้น 50 แล้วก็เล่นมือเอานะผมนะ นี่ฮะถ้ามันติดปุ๊บมันก็ไวนะผมนะ ง่ายไหมครับผม เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่ หาตัวฟาร์มไม่ได้นะฟาร์มยังไงให้ไวถ้าหาตัวลิงไม่ได้ไม่อยากซื้อไม่อยากเติมก็หาตัวอะไรก็ได้ที่ว่าฟาร์มชั้น 2 ไวๆนะฮะ เหมาะมากในการย่อย Ether Rune เพื่อที่จะไปอัพ rune หลักของเราอย่างไวที่สุดนะฮะ ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆทำให้กับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะ ยังไงก็ ค่อยๆเสาะหาค่อยๆเล่นไปนะครับผม ถ้าไม่ได้จริงๆก็ค่อยว่ากันนะครับผมเนาะ แต่ว่ามีลิงแล้ว มันสบายนะฮะนี่สังเกตดูได้เลยนะฮะ ฟาร์มไวมากนะผม นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะเนี่ยตั้งแต่ผม stream มาก็14 turn ใช้เวลาแค่8 นาทีกว่าๆนะครับผมนะก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับผู้เล่นเก่าก็แล้วแต่ใครจะเอาตัวอะไรแต่ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ ไม่มีลิงซื้อ29 บาทลิงจะพา เล่นได้ทุกคอนเทนต์นะฮะ ฟาร์มไว เล่นด่านในเรื่องไวนะฮะเอาไปคู่กับตัวซูลูก็ได้ เอาไปคู่กับตัว โรลเลอร์บาร์ก็ได้เอาไปคู่กับตัวอะไรก็ได้นะผมนะแต่ว่าต้องปั้นแยกไว้ยังไงเราก็ต้องปั้น6ตัวอยู่แล้วใช่ไหมเพราะมีหอกคอลอยฟ้าด้วยเราก็ต้องปั้น6ตัวอยู่แล้วผมก็เอามาปั้นใช้ในการฟาร์มได้อย่างดีมากนะฮะ ลองเอาไปใช้ดูนะยังไงก็ เอาลองไปใช้ดูใครไม่มีก็ลองเอาตัวอื่นดูนะฮะตัวไหนที่ไวกว่าลิงก็มาบอกใต้ stream คอมเมนต์ได้นะฮะยังไงก็ฝากทิปดีๆไว้คลิปนี้ด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่บางคนก็ยังฟาร์มไม่เป็นบางทีบางคนก็ยังหา rune ให้ไวไวๆก็ยังไม่เป็นนะฮะก็ดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปใช้กันเอาไปปรับใช้กันเนาะชอบไม่ชอบก็อยู่ที่เพื่อนเพื่อนๆแล้วกันนะผมนะส่วนผมแนะนำ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือลิงนะฮะ ไปได้ทุกอย่างแล้วก็ฟาร์มด่าน <coughs> เก็บเงินได้ด้วยนะฮะ ฟาร์มด่านเก็บเงินสบายๆเลยนะฮะยังไงก็คลิปนี้ก็เป็นหวังว่าจะเป็นทิปดีๆสำหรับขอบคุณสำหรับคนที่ดูด้วยนะแล้วก็เอาไปปรับใช้กันนะฮะ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากยังไงก็เจอผม stream เกมนี้ทุกวันนะฮะตอนบ่ายโมง1 ทุ่มตรงนะ2เวลา2รอบยังไงก็มาเจอกันได้นะฮะที่ stream ของผมแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้หาสังคมเกมที่ดี ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็เอา trick ดีๆเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับผม นี่ครับผม ก็เกือบ10 นาทีกว่าๆก็น่าจะผ่านแล้วนะฮะอันนี้ ผมอัดคลิป10 นาทีกว่าๆก็เหลืออีก2 turn ก็จะมา10 นาทีกว่าๆก็20 turn แล้วก็เอาไปย่อยได้สบายๆนะฮะ ก็ย่อยทิ้งให้หมดเลยนะแล้วก็ไปอัพ rune หลักของเรานะฮะยังไงก็เจอกันใหม่นะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mtogame ด้วยยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม